สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โหนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หากไม่ดังไม่ปังจริง คงทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เมื่อคืนนี้นะครับ ที่บ้านตะขบอำเภอปักธงชัย นครราชสีมา เกิดอะไรขึ้นกับโตเกียวมิวสิคนะครับ เอฟ ซี โดยล่าสุดเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้โพสต์ข้อความว่า เดี๋ยวนะ มานั่งชมคอนเสิร์ตโตเกียวอยู่ดีๆ ลุกขึ้นเดินอ้อมมาทางหลังเวที แล้วมาถามจ้างทันที จ่ายเงินสดสามแสนไม่ต่อสักบาทเลย ขอบพระคุณเจ้าภาพ อาจารย์เอนครยักษ์โคราช งานแสดง ยี่สิบห้า มกราคม หกเก้า อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่าประจักษ์แก่สายตาผู้ชมคนดูเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เมื่อคืนนี้นะครับ คนเยอะจริงๆเลยนะครับ ด้านหน้าเวทีนี้โอ้โห มากันล้นหลาม จนสังกะสีแตกนะครับ มากกว่า ห้าพัน คนนะครับ เอฟ ซี สุดฮอตสุดปังเลยนะครับ โตเกียวมิวสิกปีสองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน การแสดงด้านหน้าเวทีเป็นที่ตื่นตาตื่นใจผู้ชมนะครับ โชว์ต่างๆของโตเกียวเป็นที่ถูกอกถูกใจผู้จ้างงานเป็นยิ่งนักนะครับ การแสดงยังไม่ทันจะจบนะครับ เพิ่งจะเที่ยงคืน แต่แล้วจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งนะครับ ซึ่งทนไม่ไหวกับความตื่นตาตื่นใจของการแสดงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านถูกใจเป็นยิ่งนักนะครับ จึงได้ลุกเดินอ้อมมาทางหลังเวทีนะครับ จึงทราบชื่อว่าเป็นอาจารย์เอนครยักษ์นะครับ เข้าไปติดต่อว่าจ้างจองคิวโตเกียวมิวสิกทันทีนะครับ จ่ายเงินสดมัดจำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นั่งชมด้วยตาของตนเองและก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับ จึงได้ตัดสินใจจ้างโดยไม่ลังเลใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ความฮอตความปังของโตเกียวมิวสิกปีสองนี้นะครับ ไม่แค่ปังแค่ในเมืองไทยที่เดียวนะครับ เอฟ ซี ทั้งงานยุโรปหลายประเทศเลยนะครับ ที่จองคิวว่าจ้างโตเกียวมิวสิกไปทำการแสดงหลายคิวงานเลยนะครับ แม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราเองก็ได้ติดต่อว่าจ้างโตเกียวมิวสิกไปทำการแสดงที่ประเทศลาวนะครับ ยกวงใหญ่ทั้งคาราวานกันเลยทีเดียวนะครับ ไปกันทั้งวงคณะใหญ่ๆ ทางเจ้าภาพลาว ก็ได้จัดตระเตรียมสถานที่ทำการแสดงไว้หมดแล้วนะครับ เพื่อรอรับโตเกียวมิวสิกไปทำการแสดงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สุดยอดจริงๆเลยนะครับ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ประสบความสำเร็จทุกอย่างตามที่พูด ที่เคยสาบานเอาไว้นะครับ หากข้าพเจ้าพูดความจริง ขอให้ข้าพเจ้ารวยๆปังๆ ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เอ ฟ ซี ทุกท่าน หันกลับไปดูหมอลำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หมอลำ number one ไม่มีคิวงานเลยนะครับ ไม่มีคนจ้างงานนะครับ เป็นไปตามกรรมนะครับ ที่ตัวเองชอบสาบานนะครับ เอ ฟ ซี ทุกท่าน หลังจากโพสต์นี้ลงนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่าสุดยอด สุดปัง สุดเฮง สุดหล่อค่ะ อือหือ ปังจนฉุดไม่อยู่แล้ว จ้านะครับ เอ ฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าป๊าดอะไรจะปังขนาดนี้ รุ่งเรืองร่ำรวยค่ะ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญที่มาจ้างโตเกียว ดีใจกับน้องบอส นาทีนี้วงโตเกียวปังมากค่ะ ถูกใจ เอฟ ซี แฟนคลับที่มาดูหน้าเวที ขอให้งานให้เงินไหลมาหาบอสบิ๊กมากๆเฮงๆรวยๆนะครับ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายก็บอกว่าป๊าดมันๆค่ะบอสขอบพระคุณเจ้าภาพเด้อจ้า ที่ไว้ใจโตเกียวมิวสิคคุ้มแน่นอนจ้าพี่น้อง จ้างโลดนักร้องหลายปานี่ถูกใจเลยจ้าแบบนี้ คนดีคนเก่งใครก็อยากจ้างบอสบิ๊กเก่งบักคักปังที่สุดนะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เอ ฟ ซี ทุกท่าน